Morning ครับวันหยุด รถเข้าใหม่แล้วครับ แต่งตัว 150R ท้ายแบนแท้ เสื้อเบิก ครับมีรูปด้วยเสื้อเบิกกระบอกสูบ ไม่มีรอยสวยๆเช็คความร้อนนะครับชุดโอนครบ ทะเบียนไม่ขาด เช็คความร้อนดู เบรกหน้า Z800 นะครับ4 pot ข้างบนปั๊ม Z800 มือคลัตช์ Z800 โช้ค YSS ถังไม่มีสนิมนะเงาเลย ลาไว้เกือบชั่วโมงละ ไปกล่อง ค่อนข้างเนี้ยบ ร้อนปกตินะครับลองมาดูถัง ไม่มีสนิม